ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพฤหัสของคุณนั้นอยู่วินาศก็จริงแต่ก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่นะในสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาราศีมีนสงสัยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนอะไรหลายๆอย่างคุณแบบลับๆอยากจะสนับสนุนคุณแต่ไม่อยากให้ใครรู้ก็ต้องเป็นการสนับสนุนกันแบบลับๆนะในลักษณะนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะแล้วก็โอกาสที่ดี ศุกร์และอังคารลอยกลางฟ้าจะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับนั่นหมายความว่าคุณติดต่อเจรจาอะไรกับใครก็ตาม โดยอิทธิพลของดาวคู่มิตรใหญ่ก็คือศุกร์กับอังคารมันจะบันดาลให้คุณได้รับความสำเร็จได้รับสิ่งที่น่าพึงพอใจนะครับแล้วก็ศุกร์กับอังคารนั้นไปอยู่เรือนลาภะแสดงว่าชาวลัคนาราศีมีนก็จะมีเงินมีทองใช้ตลอดเงินไม่ขาดมือวันจันทร์และวันอังคารวันจันทร์ในการเงินยังมีรายจ่ายเยอะ จะมีโชคดีใจหงุดหงิดและสับสนในเรื่องของความรักเล็กน้อยนะครับแล้วก็วันเอ่อ พฤหัสศุกร์สองวันนี้ขับรถขับราระวังอย่าไปมีปากเสียงอย่าไปมีความขัดแย้งกับใครเพราะว่าจะไม่ส่งผลดีใดๆเลยแล้วก็วันเสาร์แฮปปี้ขึ้นวันอาทิตย์ก็ระวังสุขภาพร่างกายสำหรับชาวลัคนาราศีมีนอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนดาวการเงินของคุณคือดาวอังคารไปอยู่กับดาวศุกร์คู่มิตรใหญ่นะครับการเงินการทองในสัปดาห์หน้านี้น่าจะเป็นการเจรจาอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับคุณคุณน่าจะได้รับสิ่งที่ดีจากการเจรจาต่างๆกลับมาแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ตัวของคุณเองนั้นพูดจาเป็นเงินเป็นทองด้วยแต่รายจ่ายก็เยอะนะสัปดาห์หน้านี้ไปดูให้ดีรายจ่ายจุกจิกยุบยับยุบยับเบี้ยบ้ายรายทางอะไรไม่รู้ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนหงุดหงิดอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนดาวเจ้าเรือนความรักมาโคจรอยู่กับดาวเสาร์อยู่ในภพลาภะ ดวงไปถูกโฉลกกับพ่อไม้แม่ไม้อย่างมากอาจจะมีพ่อไม้แม่ไม้มาถูกใจมาชอบพอหรือไม่ก็คุณไปชอบเขาหรือเขามาชอบคุณก็ได้ หรือในทางกลับกันนะครับเพศตรงข้ามนำซึ่งโชคดีต่างๆมาให้คุณนำมาซึ่งโชคลาภเพศตรงข้ามนำสิ่งที่ดีมาให้ชาวลัคนาราศีมีนส่วนชาวมีนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วคู่ของคุณจะนำโชคดีมาให้อาจจะเป็นในรูปของของขวัญของฝากหรือเงินทองก็ได้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนสัปดาห์หน้าระวังสุขภาพนิดหนึ่งโดยเฉพาะวันศุกร์และวันอาทิตย์ขับรถขับราระวังระวังสุขภาพสองวันนี้ทำอะไรอย่าประมาทจะต้องมีสติ อย่าประมาทอย่าทำอะไรแบบคิดน้อยทำอะไรต้องมีสติระมัดระวังด้วยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก กับชาวลัคนาราศีมีนกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี